안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง jang gyuri นะครับอดีต member ของ fromis_9 นั่นเองที่หลายๆคนเนี่ยรักมากๆ แล้วก็คอยเชียร์มากๆเลย ตั้งแต่การแข่งขันในรายการนะครับจนมาถึงการเดบิวต์ในวง fromis_9 และล่าสุดเลยนะครับ jang gyuri ของเรานั้นเนี่ยก็ได้ตัดสินใจออกจากวงไปนะครับเพื่อมาเดินตามความฝันในฐานะของนักแสดงสาวดาวรุ่งนั่นเอง ล่าสุดในตอนนี้นะครับ jang gyuri ได้มีการออกมาเปิดเผยแล้วถึงเหตุผล หลังจากที่ตัดสินใจออกจากการเป็น member ของ fromis_9 ไป พร้อมกับได้มีการออกมาขอโทษ member ทุกๆคนใน fromis_9 ด้วยนะครับผ่านการสัมภาษณ์ครั้งนี้ ซึ่ง Gyuri นะครับได้บอกว่านี่คือความฝันของเธอมาเสมอเลย เธอชอบซ่อนตัวอยู่ในมุมมองของหัวใจของตัวเอง และเธอก็แน่ใจว่าหลายคนนั้นสงสัยว่าทำไม jang gyuri ถึงเลือกที่จะยกเลิกการโปรโมตต่างๆในฐานะของไอดอล เมื่อสามารถมาเป็นทั้งไอดอลได้แล้วก็เป็นนักแสดงได้ในพร้อมๆกัน jang gyuri ได้บอกด้วยนะครับว่าฉันคิดว่ามันเป็นเพียงเพราะว่าความฝันของฉันเท่านั้นเองที่อยากจะเป็นนักแสดงหรืออยากจะเป็นดารา และ Gyuri นะครับก็ได้บอกต่อด้วยว่าฉันรู้สึกว่ามันมีข้อจำกัดในการพยายามรักษาสมดุลของการทำทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกันทั้งในฐานะของไอดอลแล้วก็นักแสดง และโดยส่วนตัวแล้ว ฉันรู้สึกว่าฉันนั้นไม่สามารถที่จะทำทั้งสองอย่างได้อย่างเต็มความสามารถ สมาชิกของ fromis_9 ทุกคนเนี่ยก็ทำเช่นกันและทำได้ดีมากๆด้วย ในฐานะของไอดอลแล้วก็วง fromis_9 และเราเนี่ยผ่านอะไรด้วยกันมามากมาย ฉันคิดว่าฉันเชื่อมั่นในตัวของพวกเขา ดังนั้นฉันคิดว่าตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่จะไล่ตามความฝันของตัวเอง และสุดท้ายนะครับ jang gyuri เนี่ยก็ได้บอกไปถึง fromis_9 Member ทุกๆคนนะครับว่ามีหลายครั้งที่ฉันอยากจะขอโทษสมาชิกทุกคนในวง เนื่องจากบทบาททั้งสองของฉันนั้นส่งผลกระทบต่อการทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งฉันต้องพลาดการซ้อมส่วนใหญ่เพราะตารางการถ่ายทำ พวกเราทุกคนกำลังยุ่งแล้วก็มุ่งมั่นกับการเตรียมการ comeback และงาน fan meeting และถึงแม้ว่าฉันจะทำให้ดีที่สุด แต่ฉันก็ยังเห็นกับตาตัวเองว่ามันมีอะไรบางอย่างขาดหายไป ฉันรู้สึกเสียใจกับ member คนอื่นๆเหมือนกันที่ต้องทำงานหนัก และฉันก็กังวลว่าฉันจะไปขวางทางพวกเขาหรือเปล่า ในทุกๆวันนี้ฉันเห็นพวกเขาที่ร้านทำผมและแต่งหน้า และพวกเขาก็ติดต่อฉันบ่อยๆ เพื่อบอกว่าพวกเขากำลังดูละครของฉันอยู่ และนี่ก็คือสิ่งที่ jang gyuri นะครับได้มีการตอบคำถามหลังจากที่มีการถามมาว่าเหตุผลอะไรที่ jang gyuri นั้นถึงตัดสินใจออกจากการเป็นไอดอลเพื่อไปเป็นนักแสดงนะครับ jang gyuri ก็บอกไปแล้วว่านี่คือความฝันอีกหนึ่งอย่างที่ jang gyuri นั้นเนี่ยอยากจะทำให้ดีที่สุด และถึงแม้ว่าจะมีคำถามหลายครั้งว่าเธอนั้นสามารถที่จะเป็นทั้งไอดอลแล้วก็นักแสดงได้ไปพร้อมๆกัน แต่ Gyuri เนี่ยก็บอกว่าหลังจากที่ได้ลองทำแบบนั้นไปแล้วเนี่ยเธอรู้สึกว่าเธอเนี่ยทำไม่ได้ดีทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันเลย แถมที่สำคัญนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าในตอนที่เป็นไอดอลนั้นเนี่ยจะสามารถเป็นนักแสดงได้แต่ด้วยตารางการแสดงของเธอ ในการถ่ายทำละครถ่ายทำซีรีส์ต่างๆ มันค่อนข้างไม่ลงตัวกับการทำงานของวง ในบางครั้งที่มีการซ้อมต่างๆสำหรับการ comeback เนี่ย jang gyuri ก็จะไม่สามารถเข้าร่วมการซ้อมได้ ถึงแม้ว่าเธอจะทำออกมาได้ดีแล้ว แต่ในความคิดของเธอเองนะครับ ก็ยังรู้สึกว่ามันมีบางอย่างขาดหายไปจริงๆ ในการทำงานช่วงนั้นๆ แถม Gyuri ก็ยังได้บอกด้วยว่ารู้สึกไม่ค่อยดีกับตัวเองเลย ที่ต้องเห็นเพื่อนทุกคนทำงานหนักและทำออกมาได้ดี แต่ว่าเธอเนี่ยอาจจะไปเป็นตัวถ่วงหรือว่าอาจจะไปทำให้ทุกอย่างเนี่ยเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายหรือเปล่า jang gyuri ก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกนะครับในการเดินตามความฝันของตัวเอง ซึ่งถือว่ามันเป็นช่วงที่ดีมากๆแล้วกับการที่จะตัดสินใจแบบนี้ และก็ออกมาเดินตามความฝันในฐานะของนักแสดงต่อไป แต่ว่ายังไงก็ตามก็ยังคง support ซึ่งกันและกันอยู่เสมอนะครับ ทั้ง member ในวงเนี่ยก็คอยทักมาติดต่อกัน แล้วก็ให้กำลังใจ Gyuri ในการทำงานการแสดง Gyuri เองก็คอยอัปเดตเรื่องราวของเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าจะออกจากวงมาแต่ว่าความสัมพันธ์ของ Gyuri และก็ fromis_9 ทุกคนเนี่ยยังเป็นเหมือนเดิม ยังรักแล้วก็สนับสนุน support กันอยู่เหมือนเดิมนะครับ ต่างคนต่างมีความฝันที่แตกต่างกันไปนะครับ Gyuri ก็เลยตัดสินใจที่จะออกมาเดินตามความฝันของตัวเองต่อในฐานะของการแสดงหรือว่านักแสดง ซึ่งตอนที่ออกมานะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ Gyuri คิดว่าเหมาะสมมากๆแล้ว เพื่อนๆในวงก็ไปได้ดีมากด้วยในตอนนี้นะครับ ก็แต่ละคนนั้นก็คอย support แล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน คอยสนับสนุนในทุกๆความสำเร็จของกันและกันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆสำหรับ fromis_9 ที่ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะจริงๆนะครับ คลิปนี้แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ jang gyuri จาก fromis_9 ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของ Gyuri หรือว่า fromis_9 มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ